คือหนูอะเพิ่งจะได้ไปซื้อรถใหม่มา แต่ว่าทีเนี้ยหนูอะจะเอาไปทำเพิ่มใช่ไหมคะคือเอาไปแต่งตามสไตล์เราเนี้ยค่ะ
อืม อืม
หนูก็เอารถไปทำที่อู่แห่งหนึ่งละกันค่ะ
อืม
ทีนี้อู่เขาก็เลยบอกว่านายช่างเนี่ยเขาบอกว่ามีรถสำรองให้
ค่ะ
ก็เอารถไปใช้ก่อนเพราะว่าหนูจำเป็นต้องใช้รถทุกวัน
อืม
พอทีนี้หนูก็ตอนตกเย็นนะคะก็คือไปเอารถมาใช้
ครับ
ก็คุยกับนายช่างว่าเนี่ยรถมันมีอะไรที่ต้องเป็นห่วงพิเศษไหมหนูก็คุยกันไปสักพักหนึ่งค่ะ ก็ได้เวลาเอารถกลับบ้าน
อืม
อืม
พอหนูจะเลี้ยวรถออกจากอู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หมาหอนค่ะพี่
อืม
อืม
หมาหอนไล่เลย หมาหอนไล่แบบยาวเลยค่ะ หอนแบบไล่รับกันเลยอะค่ะอ่ะตอนแรกตัวหนูเองก็ไม่ได้คิดอะไรอาจจะเป็นแบบว่าคงถึงช่วงของเขาหรือเปล่าก็
จังหวะเนอะ
ใช่
อ่า
เราก็เลยขับรถกลับมาที่บ้านค่ะ ทีเนี้ยทางกลับบ้านหนูอะค่ะ มันจะต้องผ่านวัด แล้วมันจะเป็นสี่แยกไฟแดง
อืม
หนูก็จอดรถติดไฟแดงอยู่สักพักนึงค่ะ มีรถคันข้างหน้าเนี่ยสองสามคัน ก็จอดต่อกันไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่พอใกล้จะไฟเขียวอยู่ดีๆหมาค่ะ เขาก็เดินออกมาจากตรงไหนไม่รู้เหมือนกันมาเห่าที่รถหนูเลย
อืม
ก็คือมาแบบมาเห่าอยู่ข้างๆรถเลยค่ะ หนูก็ใจไม่ดีแล้ว หนูคิดในใจใช่แน่ๆหรือเปล่า หรือว่าเราจิตตกไปเอง พอหนูขับรถข้ามสี่แยกใช่ไหมคะ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นวัดแล้ว หนูก็เหลือบไปมองกระจกข้างหลัง ปรากฏว่าหนูเจอเป็นเงาผู้ชายนั่งมองหนูอยู่จากข้างหลัง ใช่
นั่งเบาะหลังอะเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วทีเนี้ยเวลาคนเราขับรถค่ะ ปกติจะไม่ค่อยมองกระจกข้างหลังเท่าไหร่ ทีนี้หนูก็เหลือบตาไปเห็นก็คือเป็นผู้ชายร่างหนึ่งเลยนั่งอยู่ข้างหลัง มองหนูจากกระจกหลังเลยค่ะพี่ พอทีนี้หนูก็ใจใจไม่ดีแล้วก็เลยพยายามประคองรถอะค่ะ ให้ให้ให้กลับถึงบ้านได้โดยแบบว่าไม่เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะพอไปถึงบ้านนะคะคุณป้าบ้านตรงข้ามอะก็เหมือนเขามามาทักมามายืนรอทักว่าแบบ เนี่ย แฟนหนูว่าทำไมถึงไม่เข้าบ้านล่ะ
อืม
มาเนี่ย เห็นมายืนรอนะ มายืนรออยู่หน้าบ้านหนู ก็คือต้องบอกก่อนว่าตอนที่แฟนหนูไปส่งเอารถอะค่ะเขาล่วงหน้ากลับมาบ้านก่อนแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเขาจะขึ้นไปข้างบนจัดการตัวเองแล้ว ก็คือไม่ได้มายืนรออะไรกันแน่นอน หนูก็เลยบอกคุณป้าไปว่า ไม่ใช่นะคะ คุณป้าหนูมาคนเดียวค่ะ
อืม
พอหนูก็คุยกับคุณป้าเสร็จใช่ไหมคะ หนูก็ไปจัดการตัวเองอาบน้ำเพิ่งถึงบ้านก็อาบน้ำกินข้าวปกติเลยค่ะพี่พอตกกลางคืนหนูนอน
จ้ะ
หนูก็ฝันค่ะ ฝันว่ามีได้คุยกับพี่ผู้ชายคนนึงเป็นแบบร่างมีอายุนะคะ
อืม
แล้วหนูเห็นว่าพี่ผู้ชายคนเนี้ยมีนางรำเดินตามมาด้วย
อืม
แต่หนูก็ ในฝันหนูก็คิดว่าอ่ะเขาอาจจะเป็นครูสอนรำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมคะหนูก็เหมือนสลืมสลือตื่นขึ้นมา แบบช่วงเวลากึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะพี่
ค่ะ
หนูอ่ะ เห็นแฟน เห็นเห็นเป็นแฟนตัวเองนะคะนั่ง นั่งเล่นอยู่ตรงโต๊ะคอมข้างๆที่นอนตรงหัวเตียงใช่ไหมคะหนูก็เลยทักเขาว่า เธอทำไมถึงยังไม่นอนอีกมันดึกแล้วนะด้วยความที่ว่าหนูง่วงใช่ไหมคะหนูก็ดึงผ้าห่มแล้วก็พลิกตัวมาอีกฝั่งนึง ปรากฏว่าแฟนหนูอะนอนอยู่ข้างๆอืมแล้วทีเนี้ยหนูก็ อ้าวแล้วที่เมื่อกี้ที่เราทักอะใคร
อืม
ก็เลยตื่นเลยค่ะพี่ไม่ไม่ได้นอนเลยตอนนั้นรู้สึกตัวอีกทีก็คือตอนประมาณตีสี่สิบสามนาที พอตื่นเช้ามาค่ะหนูก็กำลังจะ อาบน้ำแต่งตัวเตรียมไปทำธุระอย่างนี้ใช่ไหมคะ มาเจอคุณยายของแฟนนะคะนั่งอยู่ข้างล่างเขาก็ทักหนูอีกว่าเนี่ยไปเอารถอะไรมา ทำไมถึงเอาคันนี้มาทำไมไม่บอกกันเลย หนูก็บอกว่าอ้าว เขาให้ยืมมามาใช้ก่อนวันนึงแล้วเดี๋ยวรถทำอะไรเสร็จก็ค่อยไปรับกลับ
อืม
คุณยายบอกว่า เมื่อคืนนี้คุณยายเขาลงมาทานน้ำข้างล่างค่ะ เขาอะเจอผู้ชายอะอยู่อยู่ที่รถเลย ก็คือยืนยืนจ้องอยู่ทั้งคืนเลยค่ะ หนูก็โอเคแสดงว่าอันเนี้ย ใช่และหนูก็เลยขอบอกบอกกับเขาว่าโอเคค่ะหนูขอยืมรถแค่วันเดียว แล้วเดี๋ยวหนูใช้เสร็จเนี่ยหนูจะเอาไปคืนให้ ใช่พอ พออธิษฐานใช่ไหมคะก็ ขึ้นรถ ปรากฏว่าตกตอนเช้าอะค่ะ กลิ่นที่หนู รู้สึกได้เลยตอนที่เข้ามานั่งในรถครั้งแรกคือ มันมีกลิ่นแบบเหม็นอับเหม็นสาบอะค่ะพี่ ประมาณนี้พอหนูก็ขับรถไปใช่ไหมคะจะไปรับเพื่อนอีกคนนึงค่ะที่จะไปทำธุระกันด้วยตอนเช้า ปรากฏว่าเพื่อนอะหนูอะไม่รู้ว่าหนูเอารถคันนี้มาเพราะว่าเห็นเขาเห็นหนูอะซื้อรถคันใหม่ใช่ไหมคะฮัลโหลค่ะได้ยินไหมเอ่ย
เราฟังอยู่สตางค์ลูก
ได้ยินครับ
อ่า
อืม
โอเคคือเพื่อนอะเขาเห็นว่าหนูซื้อรถคันใหม่แต่ไม่ใช่รถคันนี้หนูก็เลยขับไปรับเขา
อืม
ด้วยความที่ว่า เขาไม่ได้คิดว่าเป็นรถคันนี้หนูก็เลยขับไปจอดพอหนูลงเขาก็เลยถามว่าอ้าว ทำไมเป็นรถคันนี้ล่ะหนูก็บอกว่าอ่าหนูเอารถไปทำนะ พอเสร็จปุ๊บบอกว่าแล้วใครมาส่งพี่คือเพื่อนหนูเขาก็ทักหนูอะค่ะว่าใครมาส่งพี่เขาปกติเขาจะเรียกหนูว่าพี่อะค่ะ
ค่ะ
อ่าเขาบอกว่าใครมาส่งพี่หรอเห็น เนี่ยนึกว่าแฟนแฟนมาบอกไม่ใช่นะพี่มาคนเดียว
อืม
แล้วเขาบอกว่า เขาอะมองมองมาทางที่รถใช่ไหมคะตอนที่หนูขับผ่านเข้าไปเพื่อจะไปจอดอะค่ะเขาบอกว่าเห็นผู้ชายอะนั่งมาข้างๆด้วย
อืม
หนูก็เลยบอกว่าไม่ใช่พี่มาคนเดียว
อืม
ก็ หนูก็เล่าเรื่องให้น้องฟังเหมือนที่เล่าไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็น้องก็ บอกว่าน้องตอนนั้นน้องขนลุกมาก แบบนั่งร้องไห้อยู่ในรถเลยค่ะพี่
อืม
หนูก็เลยบอกบอกบอกก็คือพูดพยายามเหมือนจะแบบว่าบอกกับเขาว่าเนี่ยหนูขอขอยืมก่อนนะแค่วันเดียวแล้วเดี๋ยวจะไปคืนให้
อืม
ใช่ค่ะพอ หนูก็ไปทำธุระใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนเราด้วยความที่ว่าใจเรากังวลนะคะพี่หนูก็เลย ส่ง ส่งเลขทะเบียนคือหนูจะเป็นคนที่มีหมอดูเป็นเป็นเป็น
อืมที่ปรึกษา
ประจำตัวนะคะใช่ไม่ที่ปรึกษาทางใจ
อ่า
หนูก็เลยส่งเลขทะเบียน กับ อ่านี่ไปให้เขาดูเขาบอกว่า เขาก็เลยเขาพิมพ์มาแบบว่าจะซื้อเหรออย่าซื้อเลยนะคันนี้เขาบอกว่า เป็นรถที่ตกน้ำแล้วมีคนตาย
อุ้ย
บอกว่า
อืม
คือหนูอะไม่ได้เล่าอะไรให้เขาฟังหนูก็ส่งส่งทะเบียนไปว่าว่าดูรถคันนี้ให้หน่อย
ค่ะ
ใช่เขาก็บอกว่าซื้อไม่ได้นะรถคันนี้ตกน้ำแล้วมีคนตาย
อืม
หนูก็เลยเอาแล้ว คือตอนแรกความมั่นใจหนูอะมันยังแบบว่าห้าสิบห้าสิบตอนเนี้ย พอ ได้ยินหมอดูพูดอย่างนั้นหนูเต็มร้อยเลย
ว่าใช่แน่
เจอแล้ว
ๆ
ใช่
อืม
ต้องเจอแล้วแน่ๆแล้วพอ หนูก็เล่าให้น้องที่มาด้วยฟังใช่ไหมคะเขาบอกว่าโอเคถ้าสมมติว่าเรายืมมาเนี่ยแล้วเขาอยากได้บุญ เราก็เดี๋ยวเราไปทำบุญให้นะ ก็ บอกกับน้องอธิษฐานกับน้องว่า เนี่ยถ้าสมมติว่าคุณอยากให้เราทำบุญให้ ก็ให้เรารู้ชื่อนามสกุลของคุณเลยได้ไหมแบบว่าที่เราไม่ต้องไป หาดูแบบประวัติรถคุณจากที่ไหนอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ชี้เป้าเลยได้ไหม
พอ ใช่ก็คือ พอสักพักนึงค่ะเหมือนเซลล์เขาก็หนูอะเป็นคนทักเซลล์ไปก่อนว่า เอ้ยไม่ใช่เซลล์เป็นในช่างอู่อ่ะพอทักในช่างอู่ไปในช่างอู่ส่ง หนูถามเขาว่าพี่หนูว่ารถพี่แปลกๆนะ และทีเนี้ยในช่างอู่เขาก็อยู่ดีๆเขาก็ส่งเป็นเล่มเล่มใบจดทะเบียนขึ้นมาเลยค่ะพี่เห็นเป็นชื่อนามสกุล
อืม
วันเดือนปีเกิดชัดเลย หนูก็บอกว่าพี่ส่งมาทำไมคะหนู
อืม
หนูแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้จะซื้อนะ
อืม
อ่า เขาก็บอกว่าพี่จะให้ดูเฉยๆเขาว่าอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
พอไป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 ดูชื่อใช่ไหมคะก็พอรู้อายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ว่าเราเป็นสายตัวเลขอะพี่
อืมอืมอืมแล้วยังไงคะ
หนูก็เลยบอกว่าเนี่ยให้น้องอ่ะลองลองซื้อเลขดู
อืม
ปรากฏว่าน้องก็ถูก
อ
อืมก็โอืเคนะ
ม แล้วสรุปเราได้ไปทำบุญให้เขาไหมคะคุณสตางค์
ไปค่ะคือหนูไปทำธุระเสร็จปุ๊บตอนบ่ายหนูตรงยาวไปทำบุญให้เขาเลยแต่ว่าหนูไม่ได้ขับรถคันนี้ไป <laughs> คันคันที่ยืมมาไปค่ะพี่
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าด้วยด้วยใจหนูแบบไม่ด้วยความไม่สบายใจวันนั้นหนูไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลย
อืม
แต่ว่าสรุปแล้วก็คือเหมือนกับว่าเขาก็แค่อยากมาให้เราทำบุญให้แล้วก็ติดมากับรถที่เราเอ่อเอามาใช้แทนตอนรถเราไปซ่อมถูกไหมไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะแต่ก็
อืม
รู้สึกว่าเขาอาจจะแบบมาขอส่วนบุญนะอะไรประมาณ
อืม
อื
นี้
อืมอืมเข้าใจ
ม
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
รวยเพีย
กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X